วิธีการตั้งค่าก่อนการบันทึกเสียงนะครับของ กล่อง Tube Simulator นะครับ ให้เพื่อนๆ ไปที่หน้าช่องค้นหานะครับ เราพิมพ์ว่า Notepad นะครับ Notepad หรือภาษาไทยเรียกว่าแผ่นจดบันทึกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า mmsys.cpl เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆทำการ ไปที่ไฟล์ เสร็จแล้วก็ บันทึกเป็นนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น save as นะครับ เข้าไปแล้วก็ไปที่ desktop ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆพิมพ์ชื่อตรงนี้เป็น audio setting นะครับ .bat นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆบันทึกกดบันทึกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ ครับตัวไฟล์ audio setting ตรงนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอ desktop ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบสาย USB ของกล่อง Tube Simulator เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เสียบหูฟังเข้าที่ช่องหูฟังของกล่องนะครับ แล้วก็เสียบไมค์ SK11 เข้าไปที่ช่องเสียบไมค์ของตัว Tube Simulator นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ Audio Setting นะครับ ที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัว Recording นะครับแท็บ Recording ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป หาตัวคำว่าที่เป็น USB Audio Device ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนช่องแรกตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่ตัว Custom นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนคลิกที่ คำว่า AGC ตรงนี้ที่มีลูกศรไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Level ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เพื่อนๆ Level ตรงนี้เพื่อนๆก็ตั้งไว้ที่ประมาณ 30 ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วเพื่อนๆไปที่ Playback ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัว Speaker USB Audio Device แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Level ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ Level Speaker ตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่ 50% ก่อนนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนตรงนี้ก็เซตไว้สักประมาณ 50% นะครับ ในส่วนของไมโครโฟนตรงนี้นะครับ เป็นเสียงที่ ได้ยินผ่านหูฟังเท่านั้นนะครับ หรือที่เรียกว่า direct monitor นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการได้ยินเสียงไมค์ผ่านหูฟังตัวนี้ให้ทำการกดปิด ตรงนี้ที่รูปลำโพงตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการได้ยินเสียงไมโครโฟนด้วย ในขณะบันทึกนะครับ เราก็กดเปิดแบบนี้นะครับ ซึ่งความดังเบาของเสียงที่เราได้ยินตรงนี้เราสามารถที่จะ เบาหรือดังตรงนี้ได้นะครับ โดยการเพิ่มลดตรงนี้นะครับ ครับ ในส่วนของ ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ จะไม่มีผลกับการบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนกดโอเคไปนะครับ